ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่ 257 ไม่ใช่ความผิดของท่าน เมื่อฉินมู่เดินทางต่อไปเขาก็เห็นความรกร้างที่เกิดขึ้นจากภัยพิบัติมีผู้คนอดอยากหิวโหยอยู่ทั่วไปโศกนาฏกรรมทั้งเล็กและใหญ่ผุดขึ้นทุกที่และโรคระบาดก็แพร่กระจายไปทั่วอย่างไม่มีใครหยุดยั้งเมื่อเทียบกับดินแดนอันสุขสงบอย่างวัดใหญ่ฟ้าค้ำแล้วข้างนอกนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับนรกโชคดีที่ว่ามีนักเรียนนจากวิทยาลัยและโรงเรียนประถมฐานจำนวนนับไม่ถ้วนออกมาช่วยบรรเทาโรคระบาดมิเช่นนั้นภัยพิบัติคงร้ายแรงกว่าเดิมหลายเท่าตัวราชครูสันตินิรันดร์ได้สร้างโรงเรียนประถมฐานและวิทยาลัยไว้เป็นจำนวนมากเพื่อทดแทนโรงเอ รียนเอกชนและนโยบายนี้ก็ได้เผยคุณค่าออกมาในห้วงเวลานี้แม้ว่ากำลังของนักเรียนแต่ละคนนั้นจะน้อยนิดแต่เมื่อรวมกันก็เป็นพลังอันน่าตกตะลึงพวกเขาเทียบได้กับสามนักเล็กๆจำนวนมากฉินมู่เห็นเจ้าหน้าที่ทางการกับไพร่พลของเขาออกไปกวาดล้างปีศาจและสัตว์ประหลาดที่ฉวยโอกาสสร้างความปั่นป่วนผู้ว่าการชนบทก็ถึงกับออกไปปกป้องเรือกสวนไร่นาด้วยตนเองและคอยแนะนำให้ผู้อพยพเดินทางกลับถิ่นฐานก็ในเมื่อข้าวปลาอาหารที่จักรพรรดิส่งมาบรรเทาทุกข์จะมาถึงในไม่ช้านาน และยังมีศิษย์สำนักเต๋าและพุทธที่ออกมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยแต่พอวกเขานั้นทำอะไรได้ไม่มากเทียบกับบพลังอำนาจของจักรวรรดิสิ่งที่เขาทำได้นั้นจำกัดจำเขี่ยและพวกเขาก็จะช่วยเหลือผู้คนเฉพาะในพื้นที่ที่พวกเขาไปบางคนก็ฉวยโอกาสนี้เผยแพร่คำสอนและสร้างลัทธิชั่วร้ายจำนวนมากแต่ก็ล้วนแต่เป็นลัทธิครึ่งครึ่งกลางกลางภัยธรรมชาติระดับนี้ยังไม่สามารถกวาดล้างจักรวรรดิได้ฉินมู่คิดในใจธัญญาหารรุ่นใหม่ถูกปลูกลงไปในดินแล้วตราบเท่าที่พวกเขารอจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวผู้คนก็จะสงบลงจังหวะเวลาที่เกิดภัยพิบัติคือ นมาในจักรวรรดิเองก็ประหลาดพิลึกมันเกิดขึ้นพอเหมาะพอดีหลังจากทั่วทั้งจักรวรรดิปั่นป่วนสับสนและธัญญาหารได้ถูกผลาญไปมากมายกับสงครามและด้วยภัยพิบัติหิมะนี้เสริมเข้ามามันก็รุนแรงพอที่จะเขย่ารากฐานแห่งจักรวรรดิข้าอยากรู้จังว่าราชครูสันตินิรันดร์กลับไปถึงราชสามนากรหรือยังหากว่าจักรพรรดิยังคงออกมาส่งสิ่งของบรรเทาทุกอยู่แบบนี้อีกอย่างภัยพิบัตินี้มันมาจากไหนกันนี่ไม่ใช่สิ่งที่แดนศักดิ์สิทธิ์อย่างวัดใหญ่ฟ้าคำรามหรือสามนักเต๋าจะสามารถสร้างขึ้นมาได้แต่ต้องอาศัยเทวานุภาพเขาเงยหน้าขึ้นมองไปบะ ท้องฟ้าด้วยความสงสัยตรงใจทำไมเรื่องนี้จึงเกิดขึ้นทำไมสวงสวรรค์จึงหมายให้ภัยพิบัติร่วงลงมายังสันตินิรันดร์ เพื่อเผยแพร่ความเชื่อและคำสอนเกี่ยวกับเทพเจ้าในโลกมนุษย์งั้นหรือก่อนยุคสันตินิรันดร์มันคือโลกที่ถูกปกครองโดยเหล่าสามนักอันมีประเทศเล็กประเทศใหญ่ทุกขนาดบางสามนักก็มีมรดกโบราณและตำนานที่เล่าขานว่าก่อตั้งขึ้นมาโดยเทพเจ้าถ้าอย่างนั้นหรือว่าเป็นเพราะหลักคำสอนเกี่ยวกับเทพเจ้าในโลกมนุษย์ถูกจักรวรรดิสันตินิรันดร์กวาดล้างจนเกลี้ยงทวยเทพทั้งหลายจนโกรธกริ้วและส่งภัยพิบัติเช่นนี้ลงมา หรือเพราะว่าเหตุผลที่ลึกลับซับซ้อนกว่านั้น ฉินมู่ตามตัวศิษย์ลัทธิมารฟ้าคนหนึ่งมาและสอบถาม 3-4 อย่างตอนนี้ลัทธิมารฟ้ากำลังตามเจ้าหน้าที่ทางการเพื่อออกไปส่งสิ่งของบรรเทาทุกข์และศิษย์แทบทั้งหมดของลัทธิก็ถูกเคลื่อนย้ายใช้สอยกระจายครอบคลุมไปทั่วแดนดินหัวหน้าโถงของทุกๆโถงก็บริจาคเงินทองส่วนตัวและทุกคนก็กระเป๋าฉีกกันหมดปัญหาก็คือว่าพ่อค้าบางคนก็ยังกักตุนสินค้าเพื่อรอจังหวะตักตวงผลประโยชน์และหลายตระกูลใหญ่มากอิทธิพลก็ไม่ยอมขายสินค้าให้ จักรพรรดิกริ้วมากและฆ่าพวกเขาไปฝูงหนึ่งจากนั้นก็ไปเจอขุนนางที่รับการติดสินบนและทางช่องโหว่กฎหมายเพื่อทุจริตเงินทองสำหรับบรรเทาภัยพิบัติ ดังนั้นจักรพรรดิก็ฆ่าคนพวกนี้ไปอีกฝูงและยังมีบางคนที่ฉวยโอกาสขายตำแหน่งขุนนางจักรพรรดิก็ฆ่าไปอีกฝูง ศิษย์ลัทธิมารฟ้าที่ติดตามจักรพรรดิออกไปบรรเทาภัยพิบัติก็ได้เปิดหูเปิดตามากเมื่อเขากล่าวใบหน้าของเขาเต็มอิ่มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความตื่นเต้นจักรพรรดิเจอกับการลอบสังหารด้วยพวกที่มาเกือบทั้งหมดเป็นตัวตนระดับเจ้าลัทธิแต่ทว่าเพราะมีขุนนางบุญบูมาด้วยในคณะเดินทางทั้งจักรพรรดิยังออกไปสู้รบด้วยเขาแข็งแกร่งสุดๆน่าเสียดายที่เจ้าลัทธิไม่ได้อยู่ดูด้วยฉินมู่ถามยอดยุทธที่พยายามลอบสังหารจักรพรรดิคือใครกัน ข้าได้ยินว่าเป็นอาจารย์ยากจนผู้เที่ยงแท้เถียนทำนองนี้และยังมียอดยุทธมาจากนอกกำแพงใหญ่อีกด้วยฉินมู่สีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นพันธมิตรกับยอดฝีมือจากนอกกำแพงใหญ่งั้นหรือแล้วราชครูสันตินิรันดร์กลับมาหรือยัง ข้าไม่เห็นเขานะฉินมู่พึมพำอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นถามแล้วตอนนี้จักรพรรดิอยู่ที่ไหน เขาอยู่ที่มณฑลป้าโจอันห่างจากที่นี่ไป 5,000 ลี้ศิษย์ลัทธิมารฟ้านั้นกล่าวเสริมอีกจักรพรรดิได้ลงไปยังแดนใต้และกวาดล้างตระกูลใหญ่มากอิทธิพลที่ไม่ยอมขายธัญญาหารของพวกเขาก่อนจะวกขึ้นไปทางเหนือและตอนนี้อยู่ที่ป้าโจสถานที่นั้นสถานการณ์นับว่าค่อนข้างคงตัวดีแล้วฉินมู่ตั้งหลักแล้วถามต่อแล้วเมืองหลวงล่ะมีขุนนางชั้นหนึ่งคนไหนไหมที่ยังรั้งอยู่เมืองหลวง รัชทายาทและขุนนางฝ่ายของเขารั้งอยู่ที่เมืองหลวงเพื่อบริหารราชการแผ่นดินสีหน้าฉินมู่มืดทะมึนรัชทายาทได้รับมอบหมายให้ดูแลเมืองหลวงแต่เขาก็ยังวิ่งเร่ไปวัดใหญ่ฟ้าคำรามอาจารย์ยากจนผู้เที่ยยงแท้เถียนและพวกพ้องซึ่งเกือบเสียชีวิตในน้ำมือราชรูสันตินิรันดร์และได้รับการช่วยเหลือจากยูไหลซึ่งสัญญาไว้ว่าพวกเขาจะเข้าบวชในพุทธศาสนาและไม่ออกมายุ่งกับเรื่องทางโลกแต่กระนั้นอาจารย์ยากจนอและคนอื่นๆก็ยังเสนอหน้าออกมาอีกครั้งเมื่อเขาปฏิปต่อเบาะแสกับการที่รัชทายาทไปเข้าพบยูไลเท่าเรื่องราวก็ดูจะร้า ยะแรงขึ้น ว่ากันว่าราชสามนักก็เป็นแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกล่าแต่ถ้าพวกเขาต้องไปปะทะกับวัดยาฟ้ามค้ำใครจะได้ชัยชนะกันแน่ฉินมู่พึมพำอย่างตกลงใจไม่ได้จากนั้นสาความคิดไปทางอื่นพวกเราติดต่อหัวหน้าโถงทั้งหลายได้ไหม ตอนนี้ในเมื่อทุกๆโถงกำลังช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติก็ค่อนข้างยากถ้าจะติดต่อพวกเขาหากว่าจะนัดหมายทุกโถงมาพร้อมๆกันก็อาจจะใช้เวลา 1-2 เดือนฉินมู่ส่ายหัวและจากไปโดยไม่กล่าวอะไรเขานั่งบนหลังกินมังกรและรีบมุ่งหน้าไปยังป้าโจป้าโจอยู่ห่างออกไปราว 5,000 ลี้และการเดินทางก็ยาวไกลแม้ว่ากิเลนมังกรจะวิ่งไปโดยไม่พักเขาก็คงสามารถไปถึงที่นั่นได้ ในวันถัดไปแต่การพักผ่อนนั้นจำเป็นฉินมู่จึงคะเนว่าเขาน่าจะไปถึงป้าโจในค่ำคืนของวันถัดไป หากว่าเรือสมบัติของข้ายังอยู่ละก็น่าคงจะง่ายกว่านี้เยอะน่าเสียดายที่มันพังไปแล้วฉินมู่สั่งกิเลนมังกรให้วิ่งไปด้วยความเร็วสูงสุดโดยสัญญาว่าจะให้อาหารเขาวันละถังทุกๆวันกิเลนมังกรฮึกเหิมและเขาวิ่งตะบึงไปยังป้าโจอย่างเต็มกำลังบนเมฆอัคคีของตนราตรีมาถึงโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวและฉินมู่ก็เงยหน้าขึ้นมองหมู่ดาวบนท้องฟ้าแถบนี้กำหนดหมายทิศทางก่อนจะสั่งให้กิเลนมังกรมุ่งหน้าต่อไปเมื่ออดวงตะวันโผล่ขึ้นมาในรุ่งเช้ากิเลนมังกรก็ไม่สามารถรักษาความเร็วระดับนี้ได้อีกต่อไปและเริ่มน้ำลายฟูมปากจากคอวอ หามเหนื่อยล้าเขาวิ่งไม่ไหวและความเร็วเขาก็ถดถอยลงเรื่อยๆฉินมู่ให้เขาหยุดพักและมองไปรอบๆเพื่อระบุตำแหน่งของพวกตนเมื่อนำแผนที่ภูมิประเทศจักรวรรดิซินดินออกมาเปรียบเทียบเขาก็พบว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ห่างจากป้าโจเพียง 1,000 ลี้เท่านั้นเขาระบายลมหายใจโล่งอกและให้อาหารแก่กิเลนมังกรเขามุ่งหน้าไปด้วยความเร็วคงที่ให้กิเลนมังกรได้พักเท้าเขาเดินไปได้ไม่ไกลนักก็เห็นบ้านหลังหนึ่งในภูเขาอันรกร้าง สถานที่นี้น่าจะเพิ่งก่อสร้างขึ้นมาเพราะทุกอย่างดูใหม่เอี่ยมอ่อง ฉินมู่เดินเข้าไปหมายจะเคาะประตูแต่ประตูก็พลันเปิดออกมาและมีหญิงสาวโผล่มาประจันหน้ากับเขาทั้งคู่ตกตะลึง มู่เอ๋อหญิงงามหยาดฟ้ามาดินผู้นี้ตกตะลึงอยู่กับที่เมื่อเห็นเขามองไปรอบๆนางถามอย่างฉงนเจ้าหาที่นี่เจอได้อย่างไรข้าเปลืองแรงตั้งมากกว่าจะสลัดเท่าบอดกับเท่ามาหลุดแต่เจ้ากลับมาเจอเข้าได้ฉินมู่ทั้งดีใจและประหลาดใจท่านยายทำไมท่านอยู่ที่นี่ล่ะพลันเขาสะดุ้งขึ้นมาเจ้าคือท่านยายหรือหลี่เทียนซิ่ง ยายเท่าซีเบี่ยงตัวออกเปิดทางให้เขาเข้าไปในบ้านมันเท่านั้นถูกฆ่าสยบไว้ชั่วคราวแม้ว่ายูไลเท่าจะไม่อาจกำจัดเขาไปได้แต่ก็สามารถทำลายพลังชีวิตเขาไปได้อย่างมาก ดังนั้นตอนนี้พวกเราจึงสูสีคู่คี่กันทำให้พวกเราตกลงกันว่าเขาจะออกมาเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้นส่วนข้าจะออกมาตอนกลางวันฉินมู่ถามอย่างสงสัยหากว่าเจ้าเป็นท่านยายจริงทำไมถึงต้องหลบหลีกท่านปู่มาและท่านปู่บอดด้วยล่ะทำไมเจ้าถึงมาซ่อนตัวที่นี่ยายเท่าซีเหลือกตาใส่เด็กดื้อตอนนี้สงสัยแม้กระทั่งยายหรือหากว่าข้าเป็นไอ้มันเท่าข้าต้องเปลืองแรงโกหกเจ้าด้วยหรือหากจะลงมือทำร้ายหน้าฉินมู่ครุ่นคิดและพบว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับท่านยายซีแล้วกำลังฝีมือของเขาอ่อนปวกเปียกหากว่านางเป็นหลี่เทีย นะซิ่ง นางก็ไม่จำเป็นต้องเปลืองแรงโกหกเขาฉินมู่คิดตกแล้วจึงเดินเข้าไปในบ้านบ้านหลังนี้เรียบง่ายสุดๆในเมื่อมันเพิ่งสร้างใหม่ๆจึงมีเครื่องเรือนน้อยชิ้นและเมื่อมองไปรอบๆฉินมู่ก็พบว่าโต๊ะทั้งหลายเบี้ยวไม่ก็เป๋นี่ทำให้เขาใจขึ้นท่านยายซีไม่มีมืออันเชี่ยวชาญอย่างเท่าหมานางสามารถตัดเย็บเสื้อผ้าแต่ฝีมืองานไม้นั้นน่าเวทนามากดังนั้นโต๊ะเก้าอี้เหล่านี้จึงเป็นฝีมือนางแน่นอนฉินมู่นั่งงอลงที่เก้าอี้ตัวหนึ่งเพื่ออภกรและรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเพราะว่าเก้าอี้นี้สูงฝั่งหนึ่งอีกฝั่งเตี้ยเขาเลยยิ่งมั่นใจ ว่านี่ฝีมือท่านยายซีแน่นอนเขาถามอย่างใคร่รู้ทำไมท่านยายไม่อยากจะกลับไปแดนโบราณวินาศแล้วล่ะท่านยายซีส่ายหัวแล้วเดินออกจากบ้านหลังจากนั้นครู่หนึ่งไม้สองสามชิ้นก็ลอยเข้ามาในบ้านเมื่อนางกะว่าจะต่อเตียงหลังหนึ่งฉินมู่ไม่คิดเรื่องพักผ่อนมากและรีบเข้าไปช่วยท่านยายซีเป็นธิดาเทพแห่งลัทธิและแม้ว่านางจะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านพิการชรามากว่า40ปีแต่ก็มิได้เรียนฝีมือช่างไม้ของเฒ่ามาเลยแม้แต่นิดในทางกลับกันฉินมู่นั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในการต่อเครื่องเรือนทุกชนิดท่านยายซีช่วยอะไรไม่ได้นางจึง ก็ไปตักน้ำจากแม่น้ำข้างๆและกลับมาขัดกระจกทองแดง นางกล่าวข้ากลับไปไม่ได้แล้วกลับไปจะมีประโยชน์อะไรในแดนโบราณวินาศมีความมืดขวาง กั้นเส้นทางหากว่ามันเฒ่าโผล่ออกมาก่อความวุ่นวายอีกครั้งพวกผู้เฒ่ากระดูกผุในหมู่บ้านจะทนทานไหวไปอีกแค่ไหนเชียวออกมาอยู่ที่นี่คนเดียวและค่อยๆขัดเกลานิสัยใจคอของมันเฒ่าไปทีละเล็กละน้อยไม่ดีกว่าหรือฉินมู่ประกอบเตียงเสร็จอย่างรวดเร็วและย้ายมันเข้าไปในบ้านเขาเห็นกระจกตะปุ่มตะป่ามไปหมดจากฝีมือการขัดเช็ดของท่านยายซีและไม่รู้จะหัวเราะหรือร่ำให้ดีเขาจึงถือกระจกไว้ในมือและเปลี่ยนปราณชีวิตของตนให้เป็นปราณชีวิตพยัคฆ์ขาวหลังจากการคำนวณอยู่นิดหน่อยเส้นได้ปราณชีวิตของเขาก็ออกมาขัดถูมันและในที สุดก็ทำให้กระจกทองแดงราบเรียบจากนั้นเขาจึงไปต่อโต๊ะเครื่องแป้งต่อท่านยายซีเห็นกิเลนมังกรนอนแผ่ราอยู่กับพื้นและหลับสนิทกับดวงตาแดงซ่านของฉินมู่อันเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้านางกล่าวเจ้าเร่งรีบมาตลอดคืนอย่างนั้นหรือไปนอนก่อนเถอะ ท่านไม่หนีไปแน่นะ ไม่หนีฉินมู่วางใจแล้วไปนอนที่เตียงแม้ว่าจะไม่มีฟูกปูแต่เขาก็คุ้นเคยกับการนอนข้างนอกในป่าดงเขาจึงหลับไปอย่างรวดเร็วไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปเท่าไหร่เมื่อฉินมู่ตื่นขึ้นอย่างงัวเงียและเห็นท่านยายซีนั่งเหม่ออยู่ตรงหน้ากระจกทองแดงบนโต๊ะเครื่องแป้งนางถือกรรไกรชี้ไปยังใบหน้าของตนเอง ท่านยายฉินมู่ตะโกนอย่างตกใจ ท่านยายซีหันกลับมาและวางกรรไกรลงด้วยรอยยิ้มนางกล่าวอย่างนุ่มนวลยูไลกล่าวว่ามีหนทางเดียวเท่านั้นที่จะทำลายมารจิตได้นั่นคือการทำลายต้นตอของความลุ่มหลงกับใบหน้านี้มู่เอ๋อข้าไม่อยากให้เจ้าเดือดร้อนอีกต่อไปโดยเฉพาะเจ้าฉินมู่เห็นนางเงื้อกรรไกรขึ้นมาอีกครั้งน้ำตาเขาร่วงหล่นอย่างไม่อาจควบคุมได้ท่านยายนี่ไม่ใช่ความผิดของท่านข้าไม่เคยโทษท่านเลย ข้าทำไม่ได้ตะลึงใจท่านยายซีวางกรรไกรลงด้วยรอยยิ้มมู่เอ๋อช่วยข้าทามันเถอะฉินมู่ลุกขึ้นจากเตียงและดึงกรรไกรจากมือนางวางมันกลับไป ในตะกร้าน้อยของยายเฒ่าซี นี่ไม่ใช่ความผิดของท่านไม่มีใครกล่าวโทษท่านได้ท่านซ่อนตัวมาตั้ง40ปีไม่ใช้รูปโฉมของตนเองพบปะกับใครเขานั่งยองๆลงกับพื้นแล้วเงยหน้ามองใบหน้าอันงดงามล้ำเลิศในแดนดินนี่คือรูปโฉมที่แท้จริงของครอบครัวที่เขาสนิทรักใคร่ที่สุดผู้ซึ่งถนอมกล่อมเลี้ยงเขามาฉินมู่เผยยิ้มหากเป็นข้าแค่วันสองวันก็คงทนไม่ได้แล้วไม่สามารถอดทนได้ถึง40ปีนี่ไม่ใช่ความผิดของท่านที่เติบโตมามีหน้าตาเช่นนี้สาวงามที่ไหนจะปรารถนาที่ปิดบังรูปโฉมตนเองไปตลอดกาลและใช้ใบหน้าเหี่ยวย่นออกไปพบปะผู้คนเขาลุกขึ้นนอนและ ว่ากล่าวท่านยายข้าจะกำจัดหลี่เทียนซิ่งให้ท่านแต่ตอนนี้ท่านอยู่ที่นี่ไปก่อนข้าจะต้องไปที่ป้าโจอาจจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นที่นั่น ยายเฒ่าซีพยักหน้าน้อยๆฉินมู่เดินออกไปจากห้องแล้วหันกลับมาส่งยิ้มท่านยายทานอาหารตามเวลาด้วยอย่าทรมานตัวเองนะ เด็กดื้อเทศนาข้าอีกแล้วนางร้องกลับไปอย่างโมโหฉินมู่หัวเราะและเตะกิเลนมังกรให้ตื่นยังหลับอีกลุกขึ้นแล้วรีบไปต่อ ท่านผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามช่องอยากฟังต่อด้วยนะครับ ตอนที่258จักรพรรดิเจ้าสามนักเต๋ายูไล หลายๆคนไม่ตระหนักว่าการปฏิรูปเป็นไปเพื่ออะไรทำไมพวกเขาต้องปฏิรูปชีวิตตนเองพวกเขากล่าวว่าแต่ก่อนมันก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่หรือทุกคนอาสัญญอกันอยู่อย่างสุขสบายสงบและสมานฉันท์แทนที่เจ้าจะปฏิรูปทำไมไม่สนองความทะยานอยากแล้วขึ้นเป็นจักรพรรดิเสียล่ะ ด้วยการล่วงเกินเชื้อพระวงศ์และสำนักทั้งหลายเจ้าไม่ได้ทำมันไปเพื่อขยายเขตแดนของสันตินิรันดร์หรอกหรือทุกภัยพิบัติทั้งธรรมชาติและจากน้ำมือคนตลอดหลายปีมานี้ล้วนแต่เป็นความผิดของเจ้าพวกเราทนทุกข์จากพวกมันมาตลอดก็เพราะการปฏิรูปนั่นแต่นี้ ณทั้งหมดล้วนแต่เป็นเหตุผลวิบัติ ในมณฑลป้าโจจักรพรรดิเอวิยนเฝิงนามขุนนางบุญและบูทั้งหลายเดินผ่านถนนใหญ่ระหว่างที่มองไปยังคนงานทั้งหลายยอตั้งซุ้มแจกข้าวต้มเพื่อให้อาหารแก่ผู้คนที่มายืนต่อแถวที่ซุ้มคนงานพวกนั้นกำลังจะคุกเข่าลงแต่จักรพรรดิเอี้ยนเฝิงรั้งตัวเขาไว้และกล่าวอากาศหนาวผืนดินแช่แข็งอย่างนี้พิธีรีตองก็น้อยหน่อยก็ได้ว่าแต่เจ้าแจกผู้คนอย่างไรล่ะ ฟาบาทผู้ใหญ่หนึ่งคนจะได้ข้าวต้มหนึ่งถ้วยหมั่นโถ2ลูกและผักดงอีกหนึ่งทัพพีจักรพรรดิเอี้ยนเฝิงพยักหน้าและให้เขาทำงานของตนต่อเขายกทัพพีขึ้นมาหนึ่งอันและแจกอาหารให้แก่ผู้ประสบภัยพิบัติส่วน ข้างหลังเขาก็คือเหล่าขุนนางบุญและบูเขาจึงกล่าวต่อพวกเขาทั้งหมดมีชีวิตที่สุขสบายในอดีตแต่ไม่มีใครเคยมาเป๊ะนะคนธรรมดาเสนาบดีเกษตรบอกพวกเขาสิว่าก่อนการปฏิรูปของราชครูที่ดินอุดมสมบูรณ์2งานเลี้ยงผู้คนได้เท่าไหร่เสนาบดีเกษตรกล่าวทันทีก่อนปฏิรูปที่ดินอุดมสมบูรณ์2งานสามารถผลิตข้าวหยาบ303สินจิบินแต่ทว่าในตอนนั้นที่ดินทั้งหมดเป็นกรรมสิทธิ์ของตระกูลใหญ่วัดพุทธและวัดเต่าทั้งหลายจึงไม่มีที่ดินในครอบครองของชาวนาเลยสักผืน ครอบครัวชาวนาครอบครัวหนึ่งมีสมาชิกราวๆ 7-8 คนและพวกเขาดูแลเรือกสวนราว40ไร่มีทั้งข้าวผลไม้พืชผักและสมุนไพรเช่า1ปีปลูก2ฤดูกาล1ปีไม่มีข้าวเหลือเก็บจะกินให้ท้องอิ่มก็แทบจะไม่ได้1เดือนสามารถกินเนื้อได้ครั้ง2ครั้งถ้าไปเจอภัยพิบัติจากคนหรือธรรมชาติสักทีก็มีแต่จะอดตายสมัยก่อนนั้นเมื่อถึงปีอันแห้งแล้งและอดอยากชายชราก็จะกระโดดลงแม่น้ำหรือกระโดดลงจากภูเขาด้วยตนเองเพื่อมีให้เป็นตัวถ่วงครอบครัวแต่ในเวลานั้นตระกูลใหญ่วัดพุทธและวัดเต่าทั้งหลายกลับมีธัญญาหารมากล้นเอ ก็ไว้ในยุ้งฉางเงินทองที่สะสมก็เหลือขนานับจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงกล่าวที่ดิน40ไร่เลี้ยงดูครอบครัว 7-8 คนเพาะปลูกข้าวด้วยความเหนื่อยยากแต่ข้าวเปลือกธัญญาหารเหล่านั้นไปที่ไหนเจ้าบอกพวกเขาสิว่าหลังจากการปฏิรูปแล้วที่ดิน40ไร่สามารถเลี้ยงดูผู้คนได้เท่าไหร่ เสนาบดีเกษตรกล่าวต่อฝ่าบาททรงมีพระบัญชาให้ราชครูจัดการปฏิรูปและเวนคืนที่ดินทั้งหมดตระกูลใหญ่วัดพุทธวัดเต่าทั้งหลายไม่อาจครอบครองที่ดินได้อีกต่อไป แต่ก่อนชายฉกรรจ์หนึ่งคนสามารถครอบครองที่ดินได้40ไร่และที่ดินอุดมสมบูรณ์20ไร่ช่วงปีที่ผ่านมานี้จำนวนประชากรเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก ดังนั้นกฎต่างๆจึงเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้ชายฉกรรจ์หนึ่งคนสามารถครอบครองที่ดินได้20ไร่และที่ดินอุดมสมบูรณ์5ไร่ ราชครูก็ยังจัดให้ผู้ฝึกวิชายุทธและผู้ฝึกทักษะเทวะไปช่วยการเกษตรผลิตธัญญาหารอย่างสม่ำเสมอมั่นคงเรียกฝนมายามแล้งและสูบน้ำออกในช่วงน้ำหลาก ดังนั้นตลอด160ปีมานี้จึงไม่มีภัยอดอยากขาดอาหารปัจจุบันที่ดิน40ไร่สามารถผลิตข้าวได้820จินและ400จินใช้เป็นภาษีที่ดินแต่ชาวนาก็สามารถกินเนื้อได้โดยไม่รู้สึกว่าแพง330จินมาเป็น820จินจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงหยิบหมั่นโถสองลูกมาวางในชามของผู้คนที่อดอยากก่อนที่จะตักผักดงให้เขาหนึ่งทัพพีพลางถอนหายใจอย่างสะทกสะท้อนอะไรคือพุทธเจ้านี่สิคือพุทธเจ้าพุทธเจ้าเป็นพุทธเจ้าที่มีลมหายใจพุทธเจ้าของคนธรรมดาสามัญทุกคน มิใช่ว่าขึ้นณตำแหน่งเจ้าสามนักเต๋ายูไลหรือกล่าวเทศนาให้คำสั่งสอนแก่ผู้คนแล้วก็จะเป็นเจ้าสามนักเต๋าหรือยูไลได้เสนาบดีเกษตรข้าขอถามอีกครั้งในเมื่อการปฏิรูปของราชครูนั้นดีงามและข้าวปลาอาหารก็เพิ่มพูนทำไมยังมีความอดอยาก เกิดขึ้นทุกครั้งที่เกิดภัยพิบัติ เสนาบดีเกษตรมีสีหน้ายุ่งยากใจและลังเลนี่ พูดออกมา ขอรับนอกจากการเพิ่มมขึ้นค่ะองค์ประชากรก็ยังมีเรื่องอย่างเช่นการเริ่มหันมากินเนื้อและสงครามการทำปศุสัตว์ต้องใช้ข้าวเช่นเดียวกับการเลี้ยงสัตว์พิสดารในกองทัพการฝึกทหารการออกศึกสงครามทั้งหมดนี้ล้วนแต่จำเป็นต้องใช้ธัญญาหารแต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็ยังคงเป็นการหมุนเวียนของที่ดินเพาะปลูกมีที่ดินมากมายหลายผืนที่ตระกูลใหญ่สามนักและลัทธิต่างๆชี้กลับไปใหม่และกลายเป็นเจ้าของที่ดินอีกครั้ง ข้าวและธัญญาหารหมุนเวียนกลับไปอยู่ในมือของพวกเขาอีกครั้งเหตุผลที่ว่าทำไมสามนักต่างๆสามารถก่อกบฏได้ล่าสุดที่ผ่านมาก็เพราะว่าพวกเขามีทั้งเงินทองและธัญญาหารถึงกำเริบเสบสารขนาดนั้นแต่กระนั้นความอดอยากก็ไม่น่าจะรุนแรงขนาดนี้ทั้งหมดนี้ก็เพราะว่าหลังจากผ่านพ้นศึกสงครามเงินทองของจักรวรรดิก็หมดสิ้นไปและตระกูลใหญ่สามนักและวัดต่างๆล้วนแต่ไม่ยอมให้ธัญญาหารในมือพวกเขาผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากการก่อกบฏของเหล่าสามนักนั้นใหญ่หลวงนักจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงหันกลับไปมองขุนนางทั้งหลาย ตระกูลใหญ่สามนักวัดพุทธวัดเต๋าอยู่บนสถานะอันสูงส่งเหนือหัวผู้คนมาตลอดกินอาหารเลิศรสประณีตทุกมื้อทุกคราวสนทนากันเรื่องสายลมดอกไม้หิมะและดวงจัดนดถกเถียงกันเรื่ององค์มันคาเต๋าวิชาและทักษะเทวะอภิปรายเรื่องความอมตะและอายุวัฒนะมีชาวนาคอยป้อนอาหารให้กับพวกเขาแต่ในพวกเหล่านี้จะมีใครล่ะ ที่ยอมยื่นมือออกมาช่วยเหลือชาวนาชาวไร่หากชาวนาชาวไร่ไม่ยอมสยบต่อพวกเขาพวกเขาก็ส่งภัยพิบัติและเคราะห์กรรมไปยังพอวกชาวนาชาวไร่เหล่านั้นโดยพอลันภัยพิบัติหิมะนี่แปลกประหลาดไหมไม่เลยสักนิดเมื่อสามนักทั้งหลายปกครองประเทศ ราชของตนภัยพิบัติหิมะแบบนี้เห็นได้บ่อยครั้งแต่ทว่ามิใช่เทพเจ้าหรือสวงสวรรค์ที่ส่งภัยพิบัติลงมาแต่เป็นสามนักเหล่านั้นนั่นแหละที่ส่งภัยพิบัติและเคราะห์กรรมเพื่อทำให้ผู้คนธรรมดาสามัญยอมสยบอยู่ใต้อำนาจมิกล้าขัดขืนกระด้างกระเดื่อง การปฏิรูปของราชครูทำให้สามนักต้องทำงานรับใช้ชาวนาชาวไร่รับใช้พ่อค้านี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่ชอบใจและไม่อยากทำในขณะเดียวกันราชครูก็ริเริ่มการปฏิรูปมากขึ้นและก่อตั้งโรงเรียนประถมฐานวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยจักรวรรดิเขาใช้พวกมันเพื่อถ่ายทอดกำลังฝีมือของสามนักต่างๆแก่ผู้คนในโลกอล่าเพื่อให้ผู้คนเหล่านั้นมีความสามารถในการปกป้องตนเองและสามนักทั้งหลายก็ยิ่งขัดเคืองใจไปใหญ่พวกเขาจึงก่อกบฏสังหารผู้คนพวกเขาไม่คิดสักนิดว่าบรรพบุรุษของตนจาก8รุ่นก่อนก็ล้วนแต่เป็นชาวนาชาวไร่ไม่ มีใครเป็นข้อยกเว้น จงมองดูและเงี่ยหูฟังให้ชัดๆข้าได้ประหารพวกเขาในคราวนี้และหากพวกเจ้าประพฤติเหมือนพวกเขาในภายภาคหน้าข้าก็จะประหารพวกเจ้าเช่นกันขุนนางที่ข้าต้องการไม่ได้มาจากพวกสามนักก่ออันสูงส่งบนยอดฟ้าหรือยอดฝีมือพุทธเจ้าที่ไหนขุนนางที่ข้าต้องการคือพวกที่สามารถจัดการเรื่องราวต่างๆด้วยวิธีการอันเรียบง่ายติดดิน บัณฑิตจะต้องสามารถทำงานรับใช้ชาวนาชาวไร่ช่างฝีมือและพ่อค้าได้มีขุนนางบัณฑิตบางคนที่พวกเขาคิดว่า ตนเองสูงส่งกว่าคนอื่นหนึ่งชั้นให้ตายเถอะอาลักษ์ให้ข้าได้ผุสวัสดิ์บ้างเถอะให้ตายสิพวกเขารู้จักแต่พร่ำบ่นบูดบึ้งและมองตัวเองสูงส่งเสียเต็มประดาข้าเห็นและอยากประหารพวกมันนักขุนนางบุญและบูทั้งหลายก้มหัวลงไม่กล้าปริปากอาลักษ์บันทึกประวัติศาสตร์สองคนหันไปมองหน้ากันทั้งคู่มีสีหน้ายุ่งยากอาลักษ์ที่อาวุโสกว่าจึงกล่าวด้วยเสียงเบาฝ่าบาทโอรสวรรค์พึงระมัดระวังถ้อยคำ ข้าก็ไม่ได้สบทอะไรบ่อยๆไม่ใช่ก็แค่ตอนที่ข้าโกรธจัดจริงๆข้าถึงด่าทอผู้คนหรอกหรือยกเว้นให้ข้าหน่อยละกันอาลักษ์ระหว่างที่เขาพูดอยู่นั้นคนหนึ่งที่กำลังต่อแถวรออาหารซึ่งเป็นหลวงจีนชั้นสูงคนหนึ่งอันกำลังอุ้มบาตรอยู่ก็แย้มยิ้มแล้วกล่าวนั่นเป็นสุนทรพจน์ที่ดีฝ่าบาททว่าบัดนี้เมื่อภัยพิบัติลงมาถึงที่นี่แล้วทางที่เที่ยงแท้ถูกต้องก็คือการหยุดยั้งภัยพิบัติเสียก่อนช่วยชีวิตผู้คนธรรมดาสามัญให้พ้นทุกข์จากกบระดิเอี้ยนเฟิงมองไปยังหลวงจีนชั้นสูงคนนี้และตักข้าวต้มให้เขาถ้วยหนึ่งกับมันโถ สองลูกและผักดงหนึ่งทัพพีก่อนจะตอบไปไม่เพียงแต่คำพูดของข้าจะดีที่ข้าทามก็ยิ่งดีไปใหญ่ใต้ซือเชิญท่านทานช้าๆไม่ต้องรีบและไม่ต้องมาใส่ใจเรื่ององค์ราวของผู้คนในโลกียวิสัยเลยหลวงจีนชั้นสูงนั้นรับคำจากนั้นอุ้มบาททองคำของตนจากไป ยูไลผู้คนข้างหลังจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงตระหนกตกใจเมื่อเห็นหลวงจีนชั้นสูงนั้น เมื่อเขาจากไปก็มีนักพรตเข้ามาจากข้างหลังเสื้อผ้าของเขาหลุดลุ่ยไม่เรียบร้อยและผมเผ้าก็รุงรังเล็กน้อยระหว่างที่ถือชามมาเขาก็กล่าวฝ่าบาททานข้าวหรือยังจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงมีสีหน้าเคร่งเครียดและตักข้าวต้มให้อีกฝ่ายพลางส่ายศีรษะยัง ฝ่าบาทควรทานมากอีกหน่อยถ้าท้องอิ่มร่างกายก็จะเคลื่อนไหวได้ง่ายจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงพยักหน้าและหยิบหมั่นโถสองลูกกับข้าวต้มหนึ่งถ้วยเขากล่าวแก่ขุนนางบุญบูมาพวกเจ้าก็มากินด้วยพวกเรามีเรื่องละขุนนางทั้งบุญและบูมองไปยังหลวงจีนและนักพรตราวกับพบศัตรูอันร้ายกาจแต่ทั้งสองคนนั้นก็เพียงแต่นั่งยองๆที่มุมกำแพงพวกเขาดื่มน้ำต้มและกินหมั่นโถกับผักดองทนทุกลำบากขุนนางทั้งหลายก้าวเข้าไปรับอาหารมาชุดหนึ่งก่อนที่จะนั่งติดกำแพงอีกด้านจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงก็ทำเช่นกันและกินอย่างเงียบงะ นอนหลังจากทานอาหารเสร็จเขาก็ไปยังหน้ากำแพงเพื่อล้างชามของตนขุนนางทั้งหลายก็ต่อแถวข้างหลังเขาอยู่ไลและเจ้าสามนักเต๋าก็มาล้างชามเช่นกันพลางกล่าวนานแล้วเหมือนกันที่พวกเขาได้ทานอาหารของโลกปุถุชนรสชาติอาหารเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อน ข้าและเสนาทั้งหลายกินอาหารพอวกนี้เป็นเดือนเดือนแล้วจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงกล่าวอย่างจริงจังพี่ทางเต๋าทั้งสองควรกินมันบ่อยกว่านี้และไม่ปล่อยให้ตนเองลอยสูงไปบนฟ้านัก อยู่บนที่สูงก็เพื่อกีดกันตนออกจากโลกปุถุชนเจ้าสำนักเต่าแย้มยิ้มท่านเป็นจักรบดิของโลกมนุษย์ดังนั้นย่อมต้องปกครองมนุษย์ปุถุชนทั้งหลายส่วนพวกเราผู้บำเพ็ญเต๋าและพุทธจะต้องหลีกลี้ไกลจากโลกปุถุชนเพราะหากแปดเปื้อนขึ้นมาก็ยากจะสลัดหลุดพันธนาการจักรบดิเอี้ยนเฟิงถามด้วยรอยยิ้มเจ้าสามนักเต๋าท่านสามารถสำเร็จเป็นเทพได้ไหมเจ้าสามนักเต๋าส่ายหน้าจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงจึงถามยูไลยูไลท่านสามารถสำเร็จเป็นพุทธเจ้าที่แท้จริงได้หรือไม่ยูไลส่ายหน้าสะพานเทวะขาดสะบั้นใครล่ะจะสามารถสำเร็จเป็นเทพเจ้าและพุทธเจ้าอันแท้จริงได้ เช่นนั้นพวกท่านกำลังผายลมเหลวไหลอะไรล่ะหาหลีกลี้จากโลกปุถุชนและกล่าวว่าตนเองนั้นทรงอำนาจนั่นอาลักข้าสบถอีกแล้วไม่ต้องบันทึกนะข้ารู้พวกเจ้าถอยไปได้ไม่จำเป็นต้องอยู่นี่แล้วจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงกล่าวพลางเดินนอออกไปจากเมืองพร้อมกับเหล่าขุนนางบุญและบูเขายั้งเท้าแล้วหันกลับไปพร้อมรอยยิ้มแม้ว่าเราจะใช้กฎของสภาราชสำนักมิใช่กฎยุทธจักรแต่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ผู้คนเยอะแยะ มากมายขนาดนี้พวกที่มีวรยุทธ์ขั้นสะพานเทเวอยู่ก่อนที่เหลือถอยไปขุนนางบุญบูส่วนใหญ่หยุดเท้ามีเพียง7คนเท่านั้นที่ติดตามจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงพวกเขาคือจอมทัพหลวงจีนหยวนคงซีถูจุ้ยเล่อชิงซีคงเว่ยพิงป๋อแม่ทัพแผนสวรรค์อ๋องแห่งไทซานหลิงจู้ฮวาแม่ทัพใหญ่แห่งม้าขาวกวนติงหวูและขุนนางชั้นสูงสวีหวินซื่อรวมแล้วก็เป็น8คนยูไลและเจ้าสามนักเต่าไม่ใส่ใจและเดินต่อไปข้างงอหน้าจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงนำทุกคนไปผ่านเขตชานเมืองและเมื่อพวกเขามาถึงทุ่งนานอกเมืองจักรพรรดิก็หยุดมองท้องทุ่งและ ถามชาวนาชราจะได้เก็บเกี่ยวไหมฤดูนี้ ได้เก็บเกี่ยวแน่ชาวนาชรากล่าวด้วยเสียงอันดังจากกบระดิเอี้ยนเฟิงแย้มยิ้มและหันหลังกลับไปมองเสนาทั้งหลายข้างหลังเขาฤดูนี้จะได้เก็บเกี่ยว เจ้าสามนักเต๋ากล่าวฝ่าบาทปีนี้อาจจะมีผลผลิตแต่ปีหน้านั้นไม่แน่นักเพราะเฒ่าผู้นี้ได้นำม้วนคัมภีร์ที่บันทึกเรื่องราวของแดนโบราณวินาศมันเรียกว่าคัมภีร์บันทึกภัยพิบัติจักรพรรดิก่อตั้งฝ่าบาทสามารถลองอ่านดูช้าๆระหว่างที่พวกเราเดินไปหากว่าฝ่าบาทยังคงยืนยันที่จะปฏิรูปหลังจากอ่านม้วนคัมภีร์นี้โลกนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงยูไลถอนหายใจเจ้าสามนักเต๋าชา งมเมตา เจ้าสามนักเต๋าส่ายหัวเขาไม่รู้อันตรายของเรื่องนี้หากว่าเขารู้เขาอาจจะเป็นเหมือนพวกเราเมื่อเขากล่าวจบเขาก็ส่งคัมภีร์บันทึกภัยพิบัติจักรพรรดิก่อตั้งให้แก่มือจักรพรรดิเอี้ยนเฟิง ฝ่าบาทระวังเล่ห์กลขุนนางชั้นสูงสวีอวินซื่อร้องเตือนจักรวรรดิเอี้ยนเฟิงยิ้มกล่าวไม่มีอะไรหรอกเขารับคัมภีร์บันทึกภัยพิบัติจักรพรรดิก่อตั้งจากมือเจ้าสามนักเต๋าและอานอมันโดยละเอียดพวกเขาเดินไปข้างหน้าด้วยฝีเท้าเรียบเรื่อยจักรพรรดิเอี้ยนอเฟิงพลิกดูทีละหน้าหน้าและอ่านจนตลอดคัมภีร์บันทึกภัยพิบัติจักรพรรดิก่อตั้งเจ้าสามนักเต๋าและยูไลก็ไม่เร่งรัดเขาเดินไปข้างๆอย่างแช่มช้าหลังจากเดินไปได้สัก100 ลี้จักรพรรดิเอี้ยนเฟิงก็อ่านคัมภีร์บันทึกภัยพิบัติจักรพรรดิก่อตั้งจบและจัดแจงตนเองเขาเงยหน้า หาขึ้นมองท้องฟ้าแต่ไม่ปริปากเอ่ยวาจาเจ้าสามนักเต๋าเท่าถามฝ่าบาทห่วงใยกังวลความเป็นอยู่ของสรรพชีวิตดังนั้นท่านน่าจะรู้ว่าควรจะทำอย่างไรใช่ไหมจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงเมื่ออยู่ครู่หนึ่งจากนั้นเขาก็โพล่งขึ้นมาเมื่อข้ายังเยาว์จักรวรรดิสันตินิรันดร์มิได้มีอาณาบริเวณกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้และจักรพรรดิก็มิได้มีศักดิ์ฐานะเป็นที่นับถือศักดิ์เท่าไรในตอนนั้นทุกค่ายสามนักและตระกูลใหญ่ทรงอิทธิพลทั้งหลายต่างก็ขี่หัวผู้คนอยู่ข้าเคยติดตามคณะทูตออกไปจากประเทศเพื่อเยี่ยมเยียนสถานที่ที่เรียกว่าประเทศหยวน ชี่ซึ่งบัดนี้คือ มณฑลหยวนที่นั่นมีภัยพิบัติสายฟ้าและท้องฟ้าก็มืดมิดไปด้วยเมฆดำอันปิดคลุมทั้งประเทศหยวนชี่สายฟ้าคำรามและฟาดลงมาอย่างไม่หยุดหย่อนสังหารผลาญทั้งปศุสัตว์และผู้คนไม่ต่างกัน จักรพรรดิแห่งประเทศหยวนชินช่านขำแขนและบูของเขาไปคุกเข่าวิงวอนขอความเมตตาจากภัยพิบัติสายฟ้าสามัญชนทั่วทั้งประเทศก็คุกเข่าวิงวอนเช่นกันร้องขอสวงสวรรค์ให้ประทานอภัยโทษในภัยพิบัติพายุสายฟ้านั้นจักรพรรดิถูกฟ้าผ่าจนตายและเวลาให้หลังจากเหตุการณ์นั้นข้าถึงเพิ่งรู้ว่าสวรรค์ในปากของผู้คนไม่ใช่เทพสวรรค์ที่ไหนแต่เป็นสามนักซ่อนสายฟ้าในปีนั้นการเก็บเกี่ยวผลผลิตย่ำแย่ ดังนั้นบรรณาการที่ส่งไปยังสำนักซ่อนสายฟ้าจึงขาดพร่องสำนักซ่อนสายฟ้าจึงส่งภัยพิบัติมายังพวกเขาสิ่งที่สร้างภัยพิบัติคือสมบัติวิญญาณสืบทอดสำนักสายล่อฟ้าเก้าสวรรค์จักรพรรดิรับเอาบาปผิดทั้งหมดมาไว้ที่ตนเองนั่นจึงเป็นเหตุที่สำนักซ่อนสายฟ้าได้ใช้อสุนีบาตผ่าเขาจนตายและเปลี่ยนตัวจักรพรรดิในตอนนั้นข้าก็คิดแล้วละว่าเขามองไปยังเจ้าสามนักเต๋าและยูไลจากนั้นกล่าวอย่างแช่มช้าเน้นย้ำทุกๆคำข้าจะต้องล้มล้างพวกเจ้าบัดนี้ข้าทำได้สำเร็จแต่สิ่งที่ข้าและราชครูกระทำนั้นยังไม่มากพอ ดังนั้นภัยพิบัติหิมะนี้มันถูกส่งมาจากเทพเจ้าหรือเช่นนั้นข้าก็จะล้มล้างทวยเทพเจ้าสามนักเต๋าถามอย่างอดใจไม่ไหวฝ่าบาทจะไม่นำสวัสดิภาพของสรรพชีวิตมาใส่ใจจริงๆน่าหรือท่านหมายจะให้สันตินิรันดร์กลายเป็นเหมือนกับแดนโบราณวินาศเมื่อท่านกับราชครูดำเนินการปฏิรูปและล้มล้างสำนักมากมายเพื่อยึดครองดินแดน กว้างใหญ่ปานนี้นักพรตเฒ่าผู้นี้ออกมาขัดขวางท่านหรือแต่ทว่าหากท่านยังคงดื้อดึงกับการปฏิรูปต่อไปสวรรค์ก็จะพิโรธและทุกสรรพชีวิตก็จะตกอยู่ในอันตรายอยู่ไหลเท่ากล่าวฝ่าบาทโปรดทบทวนอีก3 ครั้ง พวกเจ้ามีความเชื่อของพวกเจ้าส่วนข้าก็มีความเชื่อของข้ายูไลเท่าถอนหายใจและกล่าวกับเจ้าสามนักเต๋าสหายเต๋าเท่าพวกเราเปลี่ยนตัวจักรพรรดิดีกว่าเจ้าสามนักเต๋าชักกระบี่เต๋าของงอเขาออกมาและผงกหัวข้าก็พูดสิ่งที่ข้าพูดได้ไปหมดแล้วข้าจะทำอย่างไรได้ละในเมื่อฝ่าบาทยังคงดื้อรั้นหัวแข็งพวกเรางอมีแต่ต้องเปลี่ยนตัวจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงมองไปรอบๆและเห็นกลุ่มนักพระชรากลุ่มหลวงจีนเท่าอาจารย์ยากจนและคนอื่นๆเดินออกมาจากทุกทิศทางล้อมรอบพวกเขาเอาไว้ตรงกลางจำนวนของอีกฝ่ายมากกว่ากลุ่มจักรรพดินักสีหน้าของแม่ทัพแผนสวรรค์และคนอื่นๆแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงจักรพรรดิเอี้ยนเฟิงตกตะลึงแต่แล้วก็ระเบิดหัวเราะออกมาอยู่ไหลเจ้าสามนักเต่าข้าคิดว่าพวกเจ้าจะเล่นตามกฎยุทธจักรเสียอีกใครจะนึกว่าพวกเจ้าจะเล่นตามกติกาสภาราชสามนัก ยูไลสายหน้าพวกเราไม่มีทางเลือกฝ่าบาทโปรดอภัยให้ด้วยเจ้าสามนักเต่าสหายเต่าทั้งหลายมาร่วมกันส่งฝ่าบาทสู่สวรรคาลัย